สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะออกผจญภัยต่อ หลังจาก ที่เราตายไป หลังจาก part ที่แล้วที่เราตายไปนะครับ รู้สึกเศร้ามากเลย ผมอุตส่าห์แบบผมว่าจะไม่ตายแล้วนะ โดนไทเดนตีซอมบี้ใต้น้ำอ่ะ มันเร็วมากเลยอ่ะ โอ้โห ห้อง อันนี้คือถังขยะส่วนตัวผมเอง ทิ้งไม่ได้ใช้อ่ะ แบบบ้านผมอ่ะ ประตูความปลอดภัยมันเยอะ ถามว่าผมได้ใส่เองไหม ไม่อ่ะ เขาใส่ให้ มีคนใส่ให้ แล้วทางลงบ้านผมนะ ทางลงบ้านผมนี่มีประตูหลังบ้านด้วย จ้าปะล่ะ นี่ฮะทางลง เฮ้ย เป็นไง โคตรจ้าบ โอ้โธ่ ไป เอาไปต่อ คราวที่แล้วเราไปทางนู้น แล้วเราอ่ะจะมาทางนี้บ้าง เอา กูจนได้ ปะโถ เฮ้ย แล้วตรงนี้ประตูเนเธอร์ใครเนี่ย เราเล่นอะเราไม่เข้า เราตายไปครั้งเดียวครับทุกคน เลข2อ่ะ ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่า เขาให้ตายคนละ1ไง ส่วนผมมาแตก2เอ้ย เดี๋ยวผมมาตาย1เอาง่ายๆตอนนี้ผมตายแค่1นะครับ ผมไม่ได้ตาย2ฟาดบิดข้ามแม่น้ำ เยี่ยม เราจะเดินไปแล้วคราวเนี้ย อันนี้ไม่ฟ้านะ ขี่เรือไปแล้ว เราจะเอาอันมา โอเค เอามา ทราม เอา ลงสิ โฟไครสคี แล้วก็มันจะมีนะครับแบบ คลิปที่ลาก NPC มาอยู่ในหมู่บ้านหรือว่า จะไปหา NPC เลย ผมพูดไม่ถูกว่ะยังไม่ได้วางแผนไว้เลย ผม อันนี้ดีกว่า เปลี่ยน resource pack resource pack ผมเยอะทุกคนมีเอ็กเลด้วย เอา resource pack นี้แหละ resource pack เก่า ผมไม่ชอบแบบใหม่ๆผมดูไม่ออก ตอนปลูกหญ้า ตอนปลูกข้าวอะไรเงี้ยผมก็ชอบหลง ผมเลยเอาแบบนี้ดีกว่านี่เป็นไงเท่กว่าเยอะเลย โธ่ มา อันนี้อะไรอีกเนี่ยโอ้ ไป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  เมื่อกี้คลิกขวาแล้วนะ เมื่อกี้ผมบอกเลยผมไม่ได้ตั้งใจจะไปบวกกับไทเดน ไม่รู้ถูกเปล่า ไม่ได้ตั้งใจไปบวกกับไอตัวใต้น้ำอะซอมบี้ใต้น้ำใช่ อะไรวะนั่น ไปเลยฮะไปเลยฮะ จะไปดีปะ ไม่ไปดีกว่า มีอะไรแถวนี้ด้วย ข้างหน้าทะเลสาบไหมนะ ผ่านผ่านผ่าน เราจะผ่านตรงนี้ไม่ได้ โอ้สมุดสมุด แผนที่ด้วย คุณจะกั้นหายใจตามทำไมวะนี่ในเกม ว้าว โคตรแหลมเลยแหลมแมว เฮ้ยเราเจอเกาะแล้วทุกคน มาเราไปเกาะเลยดีกว่า มา ฮึบ ถ้าถึงจุดนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ คนที่ดูคลิปนี้อยู่ Creative Village part แรกผมยังไม่ได้ลงนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ผมตั้งใจว่าจะลงวันนี้แหละ วันนี้วันที่8นะครับ 8 เดือนพฤษภา เราเอา Ender Chest มาด้วย แล้วเราก็ลืมเก็บของอ่ะ แย่ เอามา เก็บไม้หน่อย ไม่เอา ไม่รู้ เราจะเอาเบ็ดมาทำไมวะ สวัสดีไก่ มีวัวมีควายด้วยทุกคน ถ้าผมหาม้าแถวนี้เจอนะ ทิ้งเลยอันนั้นเราทิ้งเลย เราไม่ได้ใช้ ไปทางนู้นดีกว่า ผม มีความ พยายามที่แบบจะใช้ F5 เลยนะ เพราะว่าผมถนัด อย่างนี้มากกว่า มันเพราะว่ามัน ลิ้นพันแหละ มันจะได้แบบว่าหาของได้ง่ายขึ้นนะ กดเคไปด้วยดีกว่า แล้วก็อยู่ในนั้นอีกใช่ไหมเราเอาไปนิดเดียวพอ เออว่ะ รู้สึกว่าเคแถวบ้านเราก็มีนี่ เรามาเอาอะไรแถวนี้วะ เออว่ะ แป๊บนึงเด้อ เอาเหี้ย โอเค เราใส่หูฟังแล้วทุกคน มา ต่อ เรา <laughs> ฝึกฟาสต์บิดอยู่ ฟาสต์บิดไม่เป็น ไม่ใช่ว่าไม่เป็นอะได้อยู่นะ ฟาสต์บิดผมอะ ผมว่าผมแบบไม่ตายอีกหรอก ผมเก่งอยู่แล้ว หยอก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  ไม่เก่งครับ แต่ผมไม่ตายแน่นอน ต่อจากเนี้ย สกอร์การตายผมอะมันจะหยุดที่แค่นี้แหละ นี่ก็เพิ่งซีซั่น1นะครับ เดี๋ยวผมก็ บอกเอาไว้ก่อนเลย Creative Village ซีซั่น2เนี่ยเราจะเปิดรับสมัครนะ ซีซั่น2มีแน่นอนนะครับ เราแบบซีซั่น2เราน่าจะเล่นใน Minecraft เรียมนะ ถ้าผมจะไม่ผิด ที่พี่ริวเคยบอกไว้นะ เราจะเล่นกันใน Minecraft เรียมนะครับ ซีซั่น2เนี่ยเราจะเปิดรับสมัครอีกแค่อีก5คนนะครับผม เปิดรับสมัครอีก5คนนะครับ เพราะว่ามันจะได้กลายเป็น10คนพอดี ส่วนซีซั่น3หรือซีซั่นอะไรเนี่ย มันน่าจะมีมินิเกมอะไรให้พวกเราเล่นทำกิจกรรมร่วมกันอะไรประมาณเนี้ย อย่างเช่นแข่ง UHC อะไรประมาณเนี้ย น่าจะมีนะ ซีซั่น3เพราะว่าตอนนี้ผมก็ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ เราจะหาคราฟเตียงดีป่ะ เฮ้ย เรามีโอกาสเจอ jungle ป่ะ ขึ้นต้นไม้ไปเลยดีกว่า แป๊บนึงเด้อ แล้วว่าอะไรทุกคน ลืมขยับภาพขึ้นอ่ะ จบแล้ว โอ้ my god คือกูอัดได้ยังวะ โอเคอัดแล้ว ตกใจหมดเลย ไอ้บ้า เราก็ขึ้นต้นไม้ไปทุกคน วิถีโจรนะ โอเค เป็นนั่นอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย MLG แล้วนี่ หา เราจะกินของให้หมดเลย เนี่ย ไม่ได้จะปลูกเฮ้ย <coughs> เรามาทางไหนแล้วเราก็ไม่รู้นะ เพราะแนวทางของเราคือออก ไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเลยแครอทมาเลยแครอทมาสุดยอดเลย นั่นม้าใช่ไหม ว้าวมาอีกนิด เราเจอมาอีกนิดแล้วทุกคน เอาม้าตัวนี้ มันช้า ขอเลือดเยอะๆนะตัวนี้เลือดเยอะตัวนี้เลือดเยอะ ตอนนี้ก็มีผมอยู่ในเซิร์ฟคนเดียว เฮ้ยรีบเชื่องสินาย รู้ไหมมันเสียเวลาการตัดคลิปเรามากเลย ไม่ก็เราก็ไม่ตัดเลย จะยอมให้ไหมจะยอมให้ไหม แม่ ม้าไม่รักว่ะเป็นยังไง ถ้ามึงช้านะมึงช้านะขอเร็วๆนี่เร็วแล้วเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่ก็พอได้ คือซึบอ๋อขึ้นไม่ได้ฮะสองมาขึ้นได้ไหมได้สวยมาก รู้สึกคิดถึงม้าโครงกระดูกเลย เราทิ้งมันไปแล้ว นี่คือฝูงวัวสินะ กินเบอร์รี่ไปด้วย MLG MLG ไม่ได้ลืม ได้ปะวะไม่รู้ไม่เคยลองกับหมาเลย น่าจะ MLG ยากแหละ เราก็มาเจอ Swampland เอ๊ะ Swampland มันคุ้นๆนะ Swampland เนี่ย แล้วเราน่าจะเจอศพที่ตรงที่เราตายว่ะ แมปไม่โหลดเลยอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงหลอนไอ้สัตว์ แมปไม่โหลดครับทุกคน เฮ้ยหมู่บ้าน NPC ต้องมาร์กไว้ครับ -2 504 672 พัมคินเอามา เฮ้ยได้ขนมปังอ่ะ เฮ้ยเอาทุกอย่างครับ ก็ ผมไม่ใช่โจรนะครับมันแบบ เมื่อกี้มันล่อมากเลยอ่ะ นอนก่อนดีกว่า อะไรอะไรจะดูดีขึ้น อะไรอะไรจะได้ดี เอาอันนี้เราเอา เอมเมอรัล แล้วก็ถึงคราวที่เราจะต้องทิ้งม้าแล้วหรือเปล่า เอาเหมือนเดิมละ เอามาให้หมด เอาฟักทองไปด้วย มีระฆังด้วย ขอยืมหน่อย เราเอาทุกอย่างแล้วตอนนี้ ว้าวโพเทโต้ ขนมปังด้วย เราจะกินพายเลยแล้วกัน ถ้าเราหิวเมื่อไหร่ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรกัน กี่นาทีแล้ววะ 19 นาทีนะครับ ก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ